คุณชัยณรงค์อดีตผู้บัญชาการกยศนั้น ที่มาที่ไปคือเป็นคนเก่าแก่ของธนาคารกรุงไทย เครือข่ายที่ใช้เพื่อกระทืบลูกหนี้นั้นก็คือพวกกรุงไทยทั้งนั้นจนทุกวันนี้ก็ยังทำมาหารับประทานกับพวกเด็กๆอยู่ด้วยการใช้บริการของอดีตนักกฎหมายจากธนาคารกรุงไทย ทำมาหารับประทานเพื่อที่จะได้เปอร์เซ็นต์จากการฟ้อง แล้วไม่ให้ไม่ผมเรียกกยศว่าซ่องโจรได้ยังไงมีผู้ใหญ่ซึ่งเป็นบริหารกยศแม่งเป็นโจรทั้งนั้นเพราะว่าข้างล่างมันมีผลประโยชน์ยุบยับเลยผูกพันกันกยศที่มีพระราชบัญญัติออกใหม่แต่กยศ ไม่ทำตามกฎหมายเลือกทำเฉพาะบางข้อกยศมันมีแอปของมันซึ่งยังมียอดซึ่งตามปรากฏตามกฎหมายเก่าอยู่ ไม่แปลงหนี้ ไม่อัปเดต แล้วก็บังคับให้เขาไปเซ็นรับสภาพหนี้เพราะมันรู้ว่าถ้าอัปเดตเมื่อไหร่ปังปั๊บเนี่ยนะ คนคนนี้ไม่ได้เป็นหนี้อีกต่อไปแล้วแต่มันยังใช้ยอดเก่า ตามกฎหมายเก่าไม่ยอมรับกฎหมายใหม่ บอกให้ยอดคุณเป็นหนี้นะให้ดีแล้วเดี๋ยวผมฟ้องคุณ คนที่ไม่เคยโดนฟ้อง ทั้งตดทั้งขี้แตกเลยบอกเอางั้นผมไปยอมปรับสภาพหนี้ประชาชนเดือดร้อนโทรศัพท์ไปหา โทรไม่ติดโทรไม่เข้าแล้วจู่ๆก็ได้รับจดหมายว่าให้เข้ามาปรับโครงสร้างหนี้มิฉะนั้นจะฟ้อง คนก็เลยกลัว เข้าไปทางไลน์ก็เป็นระบบตอบอัตโนมัติ ในแอปขึ้นเป็นสีแดงเพราะเป็นยอดรวมพรบเก่าก่อน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพรบใหม่หลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกยศไม่ยอมแปลงหนี้ให้แอปเป็นปัจจุบันทำให้คนจ่ายหนี้ไปควรจะหมดหนี้แล้ว แต่ดันมีหนี้เพิ่มขึ้นอีกข่มขู่หักเงินเพิ่มในยอดที่ไม่จริงในยอดที่ไม่จริงบังคับให้ไปปรับโครงสร้างหนี้ เมื่อปรับโครงสร้างหนี้แล้วไอ้สำนักทนายความจะได้เงินค่าจ้าง ผิดกฎหมายหลายข้อหลายประการ กฎหมายพรบกยศฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นดีมาก และทุกคนที่เป็นหนี้ต้องใช้หนี้คืนในยอดหนี้และดอกที่ปรับจริงๆคือตามกฎหมายใหม่ ทุกคนหนีไม่ได้หนีก็โดนอายัดบัญชีอายัดเงินเดือนยึดทรัพย์โดนฟ้องทุกราย แต่ผู้จัดการกยศ นิ่งเฉยไม่แปลงหนี้ใหม่ถ้าผู้จัดการกยศเนี่ย รีแคลแปลงหนี้ตามกฎหมายใหม่พรบกยศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปลี่ยนการตัดชำระคิดค่าปรับใหม่ทุกคนจะรู้ว่าเขาเหลือหนี้จริงๆนี่เท่าไหร่และจ่ายค่าปรับโครงสร้างหนี้ไม่ใช่ปล่อยลูกหนี้สับสนหลอกไปเซ็นออนไลน์ให้รับสภาพหนี้ชั่วคราวที่ยังไม่จริงท่านผู้ชมครับใจเย็นๆอาจารย์ปานเทพกับผมปรึกษาหารือกันแล้ว ไม่นานนี้เราจะฟ้องกยศ ผมมั่นใจว่าคดีนี้ฟ้องเมื่อไหร่ เรามีโอกาสชนะถึงเก้าสิบใจเย็นๆฮะ เรากำลังตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาแต่เราจะฟ้องอันนี้ก่อนเพื่อนเลยอีกไม่นานเราจะฟ้องละเพราะหลักฐานอันนี้พิสูจน์ชัดว่ากยศไม่ได้ปฏิบัติการตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาแล้ว ท่านผู้ชมเห็นหรือยังความเดือดร้อนมันมากมายแล้วการกระทำของกยศนี่ก็เลวทรามต่ำช้า แม่งทำมาหารับประทานกับความเดือดร้อนของลูกหนี้ทุกคนที่มันไปข่มขู่จะฟ้องเขาเอาเขาขึ้นศาลบีบบังคับให้เขามาเซ็นยอมรับหนี้ซึ่งไม่ใช่หนี้ที่แท้จริงท่านผู้ชมชัดเจนยัง ไอ้พวกกยศไอ้พวกโจรทั้งหลายคุณชัดเจนไหมที่ผมพูดนี้ คุณอาจจะทำในบางข้อในเรื่องของกฎหมายใหม่แต่คุณเลือกทำเฉพาะข้อที่คุณได้เปรียบ ข้อที่คุณเสียเปรียบคุณไม่ทำพิสูจน์ไม่ยาก งานนี้ พิสูจน์ได้ไม่ยากจริงๆผมบอกแล้วว่าผมจะต้องฟ้องไปจนถึงปลัดกระทรวงการคลังซึ่งเป็นคนดูแลกยศ ลงมาถึง ผู้จัดการกยศและจะโยงกลับไปถึงอดีตผู้จัดการกยศคนเก่าด้วย คนที่เป็นหนี้กยศคือคนที่มึงเรียนจบ กู้เงินกู้ทองมาพอโดนหมายศาลมาโดนทนายโนติสมาก็ประสาทรับประทานแล้วสิทำอะไรได้ล่ะ ทำไม่ได้เลยก็กลัว ไปไปประนอมหนี้กันมันดีกว่า แล้วคุณต้องผ่อนต่ออีกสิบห้าปีกว่าจะจบคุณวันนี้คุณสามสิบห้าคุณห้าสิบแล้วคุณไม่ต้องซื้อบ้านซื้อช่องเหรอคุณไม่ต้องผ่อนรถผ่อนผ่อนอะไรเหรอคุณไม่ต้องมีเงินมาเลี้ยงลูกเหรอจ่ายค่าโรงเรียนให้ลูกเหรอ แม่งห้าสิบห้าสิบห้ายังไม่รู้ผ่อนหนี้กยศจบหรือเปล่าเพราะไอ้ความริยำตำบอนของไอ้โจรในกยศ.